ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
สนับสนุนโดยกองทุน BC เนียการลงทุนเพื่อความต่อเนื่องของทุกความสุข กองทุนบัวหลวง 026746488 กด 8 ลงทุนในกองทุนรวมโทร 026575757 บลจ.กรุงศรีเรื่องเงินเรื่องง่ายบลจ.ทหารไทยคู่ชีวิตการลงทุนโทร 1725 วางแผนการเงินวางแผนชีวิตวางแผนอย่างมั่นใจกับนักวางแผนการเงิน CFP ธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชน 026267777 บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน The Circle of Happiness
เวลาลงทุนความสำเร็จที่ได้รับต่อเนื่องและนานพอคือสิ่งสำคัญ กองทุนบัวหลวงมีความสำเร็จตลอด 23 ปีที่ผ่านมา ล่าสุดกับ 6 รางวัลกองทุนรวมยอดเยี่ยมได้แก่ บัวแก้ว บัวแก้ว 2 บัวหลวงตราสารทุน RMF บัวหลวง LTF บัวหลวง LTF 75 จากการเงินธนาคาร และบัวหลวงตราสารหนี้ RMF จาก Morningstar Thailand ธนาคารกรุงเทพโทร 1333 กองทุนบัวหลวงโทร 026746488 กด 8 การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลคู่มือภาษีก่อนการตัดสินใจลงทุน ผลการดำเนินงานในอดีตไม่ได้ยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะคุณรัชพลเหล่าวานิชนะคะ ดิฉันสลีนาผู้เอี่ยมในวันจันทร์ที่ 15 กันยายนนะคะ ปฏิบัติการพลิกชีวิต สวัสดีค่ะคุณรัชพล
สวัสดีครับ
ตลาดตอนนี้ก็ปรับตัวลดลงไป 0.27 จุด ช่วงที่ไปทำโลนี่ลงไปถึง 6 จุดเลยนะคะ อยู่ที่ 1,575.30 จุด ไปไฮสูงสุดที่ 1,581 ตอนนี้อยู่ที่ 1,581.09 นะคะ มาดูในส่วน 10 อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุด อิชิตันค่ะวันนี้อันดับที่ 1 25 บาท บวกอยู่ 90 สตางค์ค่ะ ทรู 12 บาท 20 นะคะ ปรับลงไป 30 สตางค์ ปตท.ค่ะ 350 ลดไป 4 บาทตอนนี้นะคะ E4L บาท 93 สตางค์ขึ้นมา 5 สตางค์ Everland นะคะ บาท 97 ตอนนี้ลงไป 9 สตางค์ ธนาคารกรุงเทพ 209 บาท บวกไป 1 บาท เช่นเดียวกับ Advance อยู่ที่ 213 CKP ค่ะ 19 บาท 10 สตางค์ลงไป 60 สตางค์ KBank ตอนนี้ 227 บาท ไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ
ครับมันก็อาจจะเป็นผลต่อเนื่องมาตั้งแต่ปลายสัปดาห์นะดาวโจนส์ก็ ปิดลบไป 61 S&P 500 ปิดลบไป 11.91 แล้วก็ตลาดเอเชียเช้าวันนี้ ส่วนใหญ่นะฮั่งเส็งนี่ลงเยอะ 202.70 อยู่ 24,392 นิเคอิยังบวกต่อ 39 นะอยู่ 15,948 น้ำมันก็ลงไป เหรียญหนึ่งอยู่ 91.27 นะฮะสำหรับเวสเท็กซัสแล้วก็เบรนท์นี่ลงไป 47 เซนต์อยู่ 6.64 ทองคำบวกมา 4 เหรียญอยู่แถว 1,233 เหรียญต่อทรอยส์ออนนะฮะ ก็ ช่วงนี้ก็ดูเหมือนเป็นช่วงปรับพักฐานเพราะแล้วก็
อืม ค่ะ
ส่วนหนึ่งวันนี้สิเอ๊ะคืนวัน 17 ก็กว่าจะรู้ก็ 17 วันอะไรเอ่ย หวยออกพรุ่งนี้ใช่ไหมวันก็ไปออกพฤหัสถึงจะรู้ว่านโยบายเฟดเขาเอายังไงเรื่องดอกเบี้ย
17 วันพุธ 17 วันพุธ นึกว่าหวย
ไม่ใช
อ่ะคงจะได้มารู้กันน่าจะมีผลต่อตลาดโลกด้วยนะคะ
่ แล้วก็กบง. ก็ประชุม 17 เหมือนกันกบง.นี่จริงๆไม่แบเบอร์อยู่แล้วก็คงตรึงดอกเบี้ยไป
ค่ะ
2% เนี่ยส่วนเฟดนี่ก็คงมาลุ้นว่าจะเริ่มขยับขึ้นดอกเบี้ยเมื่อไหร่แน่ตอนนี้คนก็ดูกันนะ
อืม
ก็ส่วนทางด้านยุโรปเขาก็ตอนนี้เขาก็ super QE เหมือนกัน
ค่ะ
แต่นี่ประเทศที่น่าสนใจเนี่ยจีนเนี่ยตัวเลข ออกมาในช่วงเมื่อสัปดาห์ที่แล้วไม่ค่อยดีในแง่ของเศรษฐกิจ slow down ชัดเจนแล้วก็กำลังมองกันว่าเอ๊ะ
เป็นตัวเลขส่งออกนะ
รัฐบาลจีนจะต้องมีมาตรการโดบอะไรออกมาหรือเปล่านะฮะแต่ว่าที่แปลกก็คือทางบลจ.ทหารไทยเนี่ย
ค่ะ
เขากลับให้ความสนใจ
อ่ะ
ตลาดนี้กำลังจะออก
ไปออก trigger นะคะ
China Trigger Fund ออกมานะฮะซึ่งเรื่องนี้มุมมองยังไงเดี๋ยวต้องมาคุยกับคุณไพศาลครุฑดำรงชัยรองกรรมการผู้จัดการ ฝ่ายที่ปรึกษาการลงทุนของบลจ.ทหารไทยเขาคอนเซ็ปต์เขาก็บอกว่าฟื้นตัวอย่างแข็งแรงกับผลตอบแทนในดินแดนเมืองกอด
ค่ะช่วงหน้าค่ะ ใช่และที่สำคัญ
ชื่อเก๋
เขาเปิดเสนอขายครั้งแรกและครั้งเดียวด้วยนะคะจะเมื่อไหร่อย่างไรติดตามกันในช่วงหน้าค่ะ
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
สนับสนุนโดยกองทุน บีซีเนียการลงทุนเพื่อความต่อเนื่องของทุกความสุข กองทุนบัวหลวง 0 2674 6488 กด 8 ลงทุนในกองทุนรวมโทร 0 2657 5757 บลจ.กรุงศรีเรื่องเงินเรื่องง่ายบลจ.ทหารไทยคู่ชีวิตการลงทุนโทร 1725 วางแผนการเงินวางแผนชีวิตวางแผนอย่างมั่นใจกับนักวางแผนการเงิน CFP ธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชน 0 2626 7777 บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน The Circle of Happiness
เวลาลงทุนความสำเร็จที่ได้รับต่อเนื่องและนานพอคือสิ่งสำคัญกองทุนบัวหลวงมีความสำเร็จตลอด 23 ปีที่ผ่านมาล่าสุดกับ 6 รางวัลกองทุนรวมยอดเยี่ยมได้แก่บัวแก้วบัวแก้ว 2 บัวหลวงตราสารทุน RMF บัวหลวง LTF บัวหลวง LTF 75 จากการเงินธนาคารและบัวหลวงตราสารหนี้ RMF จาก Morningstar Thailand ธนาคารกรุงเทพโทร 1333 กองทุนบัวหลวงโทร 026746488 กด 8 การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลคู่มือภาษีก่อนการตัดสินใจลงทุนผลการดำเนินงานในอดีตไม่ได้ยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
คุณไพศาลครุฑดำรงชัยนะคะ รองกรรมการผู้จัดการฝ่ายที่ปรึกษาการลงทุนจากบลจ.ทหารไทย สวัสดีค่ะคุณไพศาลคะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
เห็นว่าจะประชวนกันไปจีนนะคะ
อ่า
คุณไพศาล
ครับผม
ค่ะ
เออชื่ออะไรนะกองทุนเปิดทหารไทยไชน่าทริกเกอร์8นะ
ใช่ครับผม
เออทีนี้ต้อง
8 นี่หมายถึงเป็นกองที่8แล้วเหรอคะ
ไม่ใช่8%
เอา 8%
ใช่ครับ
อืม
คือเป้าหมายการ ผลตอบแทนใช่ไหมฮะ 8%ใน1ปีหมายถึงว่าถ้า trigger ปุ๊บก็จบ
ใช่ ใน
ปิดกองอือฮึ
ใช่ครับ
อืม
อืม
ทำไมชวนไปจีนกันในช่วงนี้คะคุณไพศาลมองเห็นอะไรคะ
จริงๆตลาดหุ้นจีนเนี่ยต้องถือว่าถูกมาก เมื่อ
แต่
อืม
เทียบกับตลาดหุ้น
มันถูกมาหลายปีแล้ว
<laughs> คุณณัชพลก็มีกองจีน
มันถูกมาหลายปีจริงๆ
เออ
อยู่ด้วยนี่
ใช่ครับแต่ว่า
ผมว่าเซ็งเป็ดอยู่เนี่ยอืม
เห็นเจ็บอยู่
ใช่ครับ จริงๆ ก็ด้วยสาเหตุว่าหนึ่งตลาดอื่นๆเนี่ย พวกปัจจัยพื้นฐานต่างๆนะครับ
ค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็น PE ratio
อืม
price หารด้วย book
อืม
dividend yield อะไรเงี้ยต้อง
อืม
เรียนว่าต่ำกว่าตลาดหุ้นจีนแทบทุกตลาดละตอนนี้
อืมอืม
นะครับ ก็ตลาดหุ้นจีนที่ผ่านมาเนี่ยนักลงทุนก็อาจจะกังวล ในเรื่องของ hard landing
อืม
อืม
นะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย ระยะหลังๆเนี่ยถ้าเราติดตามตลาดหุ้นจีนเนี่ยหรือประเทศจีนเนี่ยเราจะเริ่มพบว่าคำว่า hard landing เนี่ยที่เรานักลงทุนทั่วโลกเคยกังวล
อืม
ก็เริ่มคลายความกังวล
อืม
นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจของจีนเนี่ยก็เริ่มมีเสถียรภาพมากขึ้น
อืม
ก็คืออยู่ประมาณสัก7%กว่าๆ
ตอนนี้ก็ประเมินล่าสุดนี่แถวแถว7.2ใช่ไหมฮะ
ตลอดระยะ ใช่ครับผม
อืม
คือเป้าหมายก็คืออยู่ประมาณสักมากกว่า7 จนไม่เกิน8 วิ่งอยู่ประมาณนี้ฮะประมาณ2ปีละ
อืม อืม ครับ
เพราะฉะนั้นหลายๆท่านเนี่ยก็เริ่มมองว่าตลาดหุ้นจีนเนี่ยไอ้ hard landing อ่ะไม่น่ามีละ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าตัวมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลจีนเนี่ยที่ออกมาค่อนระยะหลัง
อืม อืม
ก็มีมากขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
อืม
นะครับ เพราะไม่ว่าก็เลยทำให้ภาคเศรษฐกิจของจีนเนี่ยเริ่มดูดีขึ้นนะครับ PMI Purchasing Manager Index ก็เริ่มกลับมาอยู่เหนือ
อืม อืม
อืม
50 นะครับ
อืม
มีการลดอัตราเงินสำรองของธนาคารพาณิชย์
อืม
นะครับ ในชนบทที่เน้นปล่อยกู้ให้กับรายย่อย
เดิมกลัวไอ้ shadow banking อะไรนั่นอ่าฮะอืม
อะไรเงี้ยแล้วก็มีมาตรการลดหย่อนภาษีให้กับธุรกิจขนาดย่อม
อืม อืม
นะครับ มีหลายๆมาตรการแล้วก็อย่างเช่นมีนโยบาย ผ่อนปลนเรื่องนโยบายลูกคนเดียว
อืม
เริ่มให้มีลูกมากกว่า1คน
อืม
โดยมีเงื่อนไขอะไรต่างๆนะครับ
ครับ
แล้วก็มีมาตรการอย่างเช่น anti corruption
อืม
เริ่มมีถ้าเราฟังข่าวดีเนี่ยเริ่มจับ
จับไปเยอะแล้วอืม อืม
คนที่มีการทุจริต corruption รายใหญ่ๆนะฮะให้เห็นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจากหลายๆปัจจัยเหล่านี้
อืม อืม
บลจ.ฐานไทยเองก็เชื่อว่าตลาดหุ้นจีนเนี่ยน่าจะเริ่มกลับมาเสียที
อ
ค่ะ
นะครับหลายๆท่านเนี่ยที่เคยกังวลเนี่ยเราเองเราก็เชื่อว่าคลายความกังวลมากขึ้น
ืม อืม
อืม
ครับ
บริษัทหลักทรัพย์หรือโบรกเกอร์หรือนักวิเคราะห์ในต่างประเทศเนี่ย ที่เดิมทีเนี่ย กังวลจีนคือเวลานักวิเคราะห์เนี่ยก็จะมีอยู่สองพวกพวกหนึ่งก็คือกังวล พวกหนึ่งก็คือชอบ
อืม
นะครับพวกที่เคยกังวลจีนเนี่ย เริ่มน้อยลง
อืมอืม
อืม
แสดงว่าเปลี่ยนโหมดจากเริ่มไม่ชอบหันมาเป็นชอบจีนมากขึ้น
อืม อืม
เราเริ่มเห็นสิ่งเหล่านี้เราก็เลยมองว่าตลาดหุ้นจีนนะมันน่าจะกลับมาเสียที
เช่นอย่างนี้ในส่วนของตลาดทุนที่เขาเริ่มผ่อนคลายให้เข้าไปลงทุนได้ง่ายขึ้นนี่มันช่วยได้เยอะไหมฮะ
ผม ก็จะช่วยเรื่องของสภาพคล่องแล้วก็ช่วยเรื่องของธรรมาภิบาลได้
อืม อืม
อืม
นะครับก็คือสภาพคล่องก็คือมันต่อไปเนี้ย
อืม
ตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไปก็จะมีการเชื่อมโยง
ฮะ
ระหว่างตลาดหุ้นเซี่ยงไฮ้กับตลาดหุ้นฮ่องกง
ฮะ
เพราะฉะนั้น
อืม
นักลงทุนต่างประเทศเองก็สามารถเข้าลงทุนในตลาดหุ้นจีนได้ง่ายขึ้น
อืมสมัยก่อนมันต้องเป็นเหมือนสอง
นะครับ
tier ใช่ไหมฮะ
อืม
ใช่ครับต้องมีโควต้าคล้ายๆมีโค
อืม
อืม
วต้าครับแต่ต่อไปเราก็เองก็เชื่อว่าการที่นักลงทุนต่างประเทศเนี่ยสามารถลงทุนได้สะดวกขึ้นเนี่ยก็จะเป็นผลดีกับตลาดหุ้นจีนในอนาคตครับ
อืม อืมอืม
เอ๊ยยังไงคะหมายถึง
ทีนี้เนี่ย อ่า
พอเชื่อมแล้วจะลงทุนง่ายขึ้นในลักษณะไหนอะคะ
ก็คือเดิมเนี่ยถ้าจะเข้าไปลงทุนในตลาดหุ้นจีนเราต้องหาโควต้าให้ได้ก่อน
อืม
ว่าเราต้องมีโควต้าที่จะไปซื้อหุ้นนะใน
อืม
ตลาดหุ้นจีนแผ่นดินใหญ่
อืม
แต่อันนี้การเชื่อมเนี่ยก็คืออยู่ที่ ฮ่องกงเนี่ยก็สามารถซื้อหุ้น
อืม
ที่เซี่ยงไฮ้ได้
สมัยก่อนมันเรียกอะไรนะ
อืม
A share S share อะไร
S share
อัน
เงี้ยอ่า
ใช่ไหม
นี้ก็คือเป็น A share เนี่ยก็คือจดทะเบียน
อืม
เป็นพวกหลักทรัพย์ที่จดทะเบียนอยู่ในประเทศจีนแผ่นดินใหญ่
อื ม
H share ก็คือ เป็นบริษัทในประเทศจีนแผ่นดินใหญ่ที่มาจดทะเบียนอยู่ในตลาดหุ้นฮ่องกงครับ
ที่ฮ่องกง อืมฮึอืมตอนนี้หมายถึงว่าที่ผ่อนคลายคือเรื่อง A share เนี่ยโควต้าจะมากขึ้นอย่างนั้นเหรอฮะ
สามารถให้ไปลงทุนได้โดยตรง
อ๋ออืม
มากขึ้นจากเดิมมีโควต้าที่ค่อนข้างจำกัด
อืมอืม
อืม
นะครับอันนั้นก็
เพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้บริษัทที่อยู่ใน
เม็ดเงิน
บริษัทใหญ่ๆในจีนที่เขาเข้าทางนี่ก็จะมีคนเข้าไปลงทุนเยอะขึ้นแหละ
ใช่ครับผมก็จะเริ่มมีคนให้ความสนใจมากขึ้นเราก็จะเริ่มเห็นว่าบริษัทเหล่านี้ที่เดิมอาจจะ
อืม อืม
PE ต่ำกว่าเลข10
อย่างข่าวคือฮาก็จะเป็นเนี่ยนะไอ้บริษัทอะไรนะอาลีบาบาอะไรใช่ไหมที่จะ
อัน นั้นเขาไ
อ๋อ
IPO อะไรนะ
ปโกอินเตอร์
อืม
นะครับไปขายหุ้น
เออ
IPO ผ่านทางตลาดหุ้นที่นิวยอร์กครับ
อืม
เห็นว่า Market Cap จะใหญ่ที่สุดเลยใช่ไหมคะ
ก็ ใช่ครับผมอันนั้นแต่ว่าที่เราชวนคิดเนี่ยก็คือว่าเราชวนคิดนักลงทุนไทยที่อาจจะสนใจจะเข้าไปในตลาดหุ้นจีนบ้าง
อืม ครับ
ค่ะ
ครับโอเคจากเดิมในอดีตเนี่ยค่อนข้าง
ที่ขยัดขยาดนะ
ขยันพอสมควรเลยฮะลงทุนในตลาดหุ้นจีน
เอ๊ะแล้ว
ต้องเรียนว่านักลงทุนทั่วโลกมากกว่าไม่ใช่เฉพาะไทย
โดน หมดแล้ว เอ๊ะแล้วอย่างกรณีอีกอันหนึ่งที่บางคนก็อาจจะบอกว่าเอ๊ะพาราไดม์ไอ้โครงสร้างของไอ้
ทั่วโลก
exchange มันก็เริ่มเปลี่ยนอย่างเรื่องจีน
ครับ
swap เงินสกุลหยวนกับรูเบิลอะไรต่างๆเนี่ยฮะ มันทำให้ไอ้จีนเองก็น่าสนใจขึ้นด้วยป่ะฮะ
จีนเขาต้องพยายามเปิดประเทศเขาถ้าเขาอยากเป็นมหาอำนาจ
อืม
นะครับในทางเศรษฐกิจเนี่ยเขาต้องพยายามหนึ่งทำให้ค่าเงินของเขาเองเนี่ยเป็นที่รับทราบหรือเป็นที่แพร่หลาย
อืม ฮะ
กัน ในพวก exchange ในต่างประเทศครับ
ครับ
แล้วก็ตัวตลาดหุ้นเองก็ต้องพยายามเปิดให้นักลงทุนต่างประเทศเนี่ยเข้าถึงได้มากขึ้น
อืม อืมเพราะตอนนี้เพราะว่าจริงๆเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ของสหรัฐอยู่เนี่ยถ้าเกิด
นะครับ
อืม
ครับผม
เงินดอลลาร์ไม่ค่อยดีก็ตัวเองก็เป็นเจ้าหนี้ก็แย่เหมือนกันนะ
ค่ะ
ครับผมใช่ครับ
อืม
จะขึ้นเงินด้อยค่าไปเรื่อยๆ
อืม
นะแต่นี่ไอ้ที่กองทุนที่จะออกนี่ หน้าตามันจะเป็นยังไงฮะรู้สึกเราลงทุนผ่านกองทุนหลักใช่ไหมฮะ
ใช่ครับก็จะลงทุนผ่านกองทุนหลักที่ชื่อว่า UBS Equity Fund เป็น China Opportunity ของ
อืมฮึ
UBS ครับ นะซึ่งเป็นคลาสสถาบัน
อืมอืม อืม
ตัวกองทุนเนี้ยเขาเพิ่งตั้งคลาสสถาบันเนี่ยก็คือเป็นคลาสสำหรับนักลงทุนสถาบันเนี่ย
ฮะ
ในปีนี้
อืม
แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาก็จะมี สำหรับนักลงทุนรายย่อยเท่านั้น
อ๋อ
อืม
นะครับที่ผ่านมา
อ่าฮะ
ค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็ผลการดำเนินงานเนี่ยของตัวกองทุนก็ค่อนข้างโดดเด่น
อืม
เมื่อเทียบกับกองทุนหุ้นจีนที่อื่น
อืม
อืม
อย่างเช่นในปีนี้ก็ได้สร้างผลตอบแทนประมาณ 8%
อืม
ปีนี้หมายถึงว่าช่วง
ซึ่งอาจจะดูไม่เยอะ เทียบกับไทย 20 กว่าเปอร์เซ็นต์
แต่หมายถึงว่าในช่วง8-9
แต่ว่าปีที่แล้ว
เดือนที่ผ่านมาอย่างเงี้ยแหละอืม
ใช่ครับแต่ว่าปีที่แล้วเนี่ยเขาสามารถสร้างได้ถึงเกือบเกือบ 30% ในขณะที่
อ๋อ
MSCI จีนเนี่ยบวกแค่อยู่ 3% เศษเท่านั้นเอง
โอ้ 10 เท่าเลยเนาะเอ๊ะตั้งมา
อื ม ก็แสดงว่าเขาต้องไปซื้อหุ้น ดีๆไว้เนี่ย
เวลาเขามองการลงทุนเนี่ย
อ่า
ตัว UBS เนี่ยเขาจะพยายามคัดเลือกหุ้นที่เป็นขนาด mid cap หรือไม่ก็ small cap นะครับไม่ใช่หุ้นขนาดใหญ่
อืม อ๋อ อือฮะ
คือตลาดหุ้นจีนที่ผ่านมาที่เราไปลงทุนกันเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นหุ้น big cap
อือ
ค่ะ
หุ้นขนาดใหญ่ซึ่งจะเป็นหุ้นสถาบันการเงิน
ฮึ ซึ่งมันก็อุ้ยอ้ายแล้วอืม
หรือไม่ก็หุ้นเกี่ยวกับพวกอสังหาริมทรัพย์
อืม
อืม
ซึ่งพอเวลาเกิด crisis เนี่ย หุ้นสถาบันการเงินกับอสังหาริมทรัพย์ก็จะ
มันโดนก่อนเลยเนาะ
เผชิญก่อนฮะ
อืม
อืม
ค่ะอ่ะเดี๋ยวมาลงรายละเอียดกันต่อในช่วงหน้าตอนนี้พักสักครู่นะคะ
อืม
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover.
สนับสนุนโดยกองทุน B Senior การลงทุนเพื่อความต่อเนื่องของทุกความสุข กองทุนบัวหลวง 0 2674 6488 กด 8 ลงทุนในกองทุนรวม โทร 026575757 บลจ.กรุงศรีเรื่องเงินเรื่องง่ายบลจ.ทหารไทยคู่ชีวิตการลงทุนโทร 1725 วางแผนการเงินวางแผนชีวิตวางแผนอย่างมั่นใจกับนักวางแผนการเงิน CFP ธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชน 026267777 บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน The Circle of Happiness
เวลาลงทุนความสำเร็จที่ได้รับต่อเนื่องและนานพอคือสิ่งสำคัญกองทุนบัวหลวงมีความสำเร็จตลอด 23 ปีที่ผ่านมาล่าสุดกับ 6 รางวัลกองทุนรวมยอดเยี่ยมได้แก่บัวแก้วบัวแก้ว 2 บัวหลวงตราสารทุน RMF บัวหลวง LTF บัวหลวง LTF 75 จากการเงินธนาคารและบัวหลวงตราสารหนี้ RMF จาก Morningstar Thailand ธนาคารกรุงเทพโทร 1333 กองทุนบัวหลวงโทร 026746488 กด 8 การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลคู่มือภาษีก่อนการตัดสินใจลงทุนผลการดำเนินงานในอดีตไม่ได้ยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคต
บลจ.กรุงศรีได้รับรางวัลจาก Morningstar และ Money and Wealth ต่อเนื่องกัน 5 ปี สูงสุดเป็นอันดับหนึ่งรวม 9 รางวัล รางวัลจาก Morningstar
กองทุนตราสารหนี้ระยะกลางและยาวยอดเยี่ยมปี 57 ปี 56 และปี 52 กองทุนหุ้นขนาดใหญ่ยอดเยี่ยมปี 55 กองทุนหุ้นขนาดกลางและเล็กยอดเยี่ยมปี 55 และปี 53
รางวัลจาก Morningstar และ Money and Wealth
LTF ยอดเยี่ยมปี 55 และปี 53 RMF ประเภทตราสารแห่งทุนยอดเยี่ยมปี 53
ลงทุนอย่างมั่นใจเลือกบลจ.กรุงศรีโทร 026575757 หรือสาขาธนาคารกรุงศรีผลการดำเนินงานในอดีตของกองทุนรวมไม่ได้เป็นสิ่งยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคตรางวัลดังกล่าวไม่มีความเกี่ยวข้องกับการจัดอันดับของสมาคมจัดการลงทุนแต่อย่างใดการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลและคู่มือภาษีก่อนตัดสินใจลงทุน
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover.
กลับมาคุยกันต่อนะคะกับคุณไพศาลครุฑดำรงชัยค่ะรองกรรมการผู้จัดการฝ่ายที่ปรึกษาการลงทุนเราคุยกันถึงกอง China Trigger 8 นะคะทางบลจ.ทหารไทยคิดว่ากองทุนนี้เหมาะกับนักลงทุนประเภทไหนคะ
จริงๆเหมาะกับนักลงทุนที่สามารถรับความเสี่ยงหุ้นได้ครับ
ค่ะ
แล้วก็จริงๆเราแนะนำว่าควรจะกระจายการลงทุน
อืม
นะครับก็คือสมมุติว่าเรารับความเสี่ยงในการลงทุนในหุ้นได้ นักลงทุนไทยส่วนใหญ่อาจจะบอกว่าเราลงทุนในหุ้นไทยเป็นหลัก นะครับจริงๆแล้วผมอยากเรียนแนะนำเลยว่าอาจจะแบ่งเงินมาบ้างสัก
อืม
5% หรือ 10% ของเงินเนี่ยมาซื้อกองทุนเหล่านี้ครับ
อืม
ก็จะช่วยในเรื่องของการกระจายความเสี่ยงได้ครับ
แต่อันนี้เนื่องจากเป็น trigger 8ก็คือ เป้าหมาย
เป้าหมาย 8% ใน 1ปี
ผลตอบแทนคือ 8% ใน 1 ปีอ่าฮะ
แล้วก็พอระหว่างทางใน1ปีเนี่ยหากว่าถึง 10.4% 10.4 บาทก็จะมีauto
อ่าฮะ
ขายกองทุนนะฮะเงินก็ auto redeem เข้าให้กับคืนเงินให้กับผู้ลงทุนประมาณ
อ๋อ
4% ครับ
ครับก็เริ่มเสนอขายนี่คือ17ถึง 23 เนี่ย
17 ถึง 23 กันยายนครับ
ก็ มันสั้นอย่างห้าเด็กเกือบกี่วันเนี่ย
ประมาณ
ประมาณ 5-6 วัน
5-6 วันอีกแล้ว
5 วันครับ
อืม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 แล้วประมาณการ
ผลตอบแทน
กองสักเท่าไหร่ฮะกองจะใหญ่สักนะ
จริงๆขนาดกองทุนจดทะเบียนไว้ 3,000 ล้านบาทครับ
3,000 ล้าน
ครับผมก็เราก็เชื่อว่ากองทุนนี้น่าจะได้รับความสนใจจากผู้ลงทุนพอสมควรครับ
ครับก็หมายความว่าก็ต้องมองในเชิงระยะสั้น1 ปีเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ที่เป็นเงินเย็นหน่อยใจเย็นรอได้1
อืม
ปีนะ
อืม
ครับผม
แต่ถ้าถึงก่อนอาจจะไม่ถึงปีอ่า
อ่า
ถึงครับ
ทีนี้กองอื่นๆของฐานไทยที่ไปจีนก่อนหน้านี้ล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
จริงๆก่อนหน้านี้ไม่เคยมีกองที่เป็น trigger fund ที่ไปเมืองจีนเลยครับ
อืม
ค่ะ
ก็มีแต่กองปกติที่เรา
อืม อืม
นักลงทุนพาไปลงทุนในเมืองจีนนะครับ
อืม
ซึ่งจริงๆก็เหมือนกับบลจ.อื่นๆคือประมาณ 7-8 ปีที่ผ่านมาก็ประสบปัญหาพอสมควร
อืม
นะครับลงทุนแล้วก็ประสบการขาดทุนนอกเหนือจากขาดทุนเรื่องของราคาหุ้นที่
อืม
อืม
ตกต่ำ
อืม
ตัวกองทุนจีนกองแรกของเราเนี้ยก็ไม่มีการป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยน ก็จะขาดทุนจากเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนด้วย
อืม แล้วกองเนี้ยฮะ
กองนี้มีการป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยไม่น้อยกว่า 90% ครับ
อ๋อ
อืม
ก็จะ
เพราะฉะนั้นก็จะขึ้นอยู่กับผลการดำเนินงานของตัวกองทุนหลักเป็นหลักเลยครับ
ครับ
อืม
เพราะผมดูผลตอบแทนที่ผลการดำเนินงานของไอ้กองทุน UBS Equity Fund China Opportunity เนี่ยนะ
ครับ
เพราะว่าเพิ่งจัดตั้ง 29 มกราคม 57 นี่หมายถึงในส่วนที่เป็นสถาบันใช่ไหมฮะ
ครับผมใช่ครับ
อ๋อก็บอก
อืม
แต่
กองทุนหลักนี่เขาผลตอบแทนตั้งแต่จัดตั้งนี่ก็ประมาณ 8.8.5 หรือ
หก
8.6
8.6
อืม
ทีนี้ก่อนหน้านี้ที่เป็นสำหรับนักลงทุนทั่วไปนะคะ ดำเนินการมาตั้งแต่ปีไหนคะ
จริงๆประมาณปี 2010 2011 ครับ
อืม
ก็สัก 2-3ปี
คือก็จะประมาณสัก3 ปี 4 ปี
3 ปีค่ะแล้วผลการดำเนินงานเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ผลการดำเนินงานก็ตั้งแต่จัดตั้งกองทุนก็สร้างผลตอบแทนประมาณสัก 31.9%
อืม
ให้กับผู้ลงทุนก็ประมาณปีละเกือบๆ
อืม
10%
อืมอืม
ซึ่งก็จะมีบางปีที่สร้างผลตอบแทนติดลบ
ก็ถือว่า
ค่ะ
ก็บางปี
ไม่ถึงขั้นเลวร้าย
เออ
ใช่ครับ
อืม
ก็ดีพอสมควรฮะ
<laughs> เออ
ครับ
มีความเสี่ยงอะไรต้องระวังกันบ้างไหมคะ
จริงๆก็เหมือนกับการลงทุนในหุ้นทั่วไปอะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยการลงทุนในหลักทรัพย์ประเภทหุ้นเนี่ยเราควรกระจายความเสี่ยง นะครับหลายๆประเทศอย่างน้อยที่สุดเนี่ย
อืม
เวลาเกิดปัญหาเนี่ยมันอาจจะไม่เกิดปัญหาในประเทศใดประเทศหนึ่งประเทศเดียว
อืม
นะครับอันนั้น แล้วก็ถ้าหากว่าเรากระจายความเสี่ยงเพียงพอแล้วเนี่ยแล้วก็เรายอมรับความเสี่ยงหุ้นได้เนี่ยผมเองเนี่ยผมเชื่อว่าการลงทุนในตลาดหุ้นจีนณขณะนี้นะครับน่าจะเป็นโอกาสของผู้ลงทุนครับ
อืม
อืม
อืมอืมก็เหมือนกับว่าถ้ามองไปก็คือเราจับจังหวะแล้วว่ามันมาถึงจุดที่มันน่าจะขยับได้แล้วล่ะอืม
ค่ะ น่าจะฟื้นแล้วอะเนาะอืมขั้น
ฮะก็ PE ratio ประมาณไม่ถึง10เท่าอะครับเทียบ
ค่ะ
อืม
กับตลาดหุ้นอื่นๆทั่วโลกเนี่ย
เทียบกับไทยก็ได้นะ
โอ้ไทยนี่ไปเกือบๆ18เท่า
อืม
อืม
ถูกกว่าไทยเนี่ยครึ่งหนึ่งนะฮะ
อืม
อืม
แล้วก็
แต่นี่คือสิ่งที่คนอาจจะกังวลนะที่มันอาจจะเข็ดมาจากในอดีตนะคุณไพศาลก็คือว่า
ครับผม ใช้
คือความไม่ค่อยแน่นอนของรัฐบาลจีนที่บางครั้ง เดี๋ยวพอเกิดมันทำท่าจะเกิดฟองสบู่เอาอีกแล้ว
อ่ะควบคุมอีกนะ
มีการควบคุมนู่นนี่นั่นอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เรามองไปข้างหน้านี้เชื่อว่ารัฐบาลชุดนี้เขาจะโอเคไหม
เขาน่าจะโอเคนะครับเพราะว่าเขาออกมาตรการหลายๆมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม อืม
นะครับแล้วก็พยายามทำให้เศรษฐกิจจีนเนี่ยมีเสถียรภาพมากขึ้น เราเองเราเชื่อว่าถ้าเศรษฐกิจจีนเนี่ยมีเสถียรภาพเนี่ย PE ที่ค่อนข้างต่ำเนี่ยแล้วก็ตัว earning growth หรือตัวอัตราการเติบโตของกำไรของบริษัทจีนหลายๆบริษัทเนี่ยก็มีอัตราการเติบโตของกำไรเนี่ยไม่ด้อยไปกว่าตลาดหุ้นอื่นๆทั่วโลก
อืม อืม
เพราะฉะนั้น PE ratio ที่เราเคยเห็นไม่ถึง10เท่าเนี่ยก็ยิ่งถูกไปอีก
อืม
ถ้าหากว่าราคาหุ้นไม่ไปไหน
อืม
เราก็เลยมองว่าโอกาสเนี่ยที่ลงทุนแล้วเนี่ยจะประสบปัญหาการขาดทุนเนี่ยก็น่าจะมีค่อนข้างน้อยครับ
อืมอืมอืมเพราะฉะนั้นใครสนใจนะ
17 ถึง 23 นะคะ
17 ถึง 23 กันยายนนี้นะ
กันยายน
ขั้นต่ำเท่าไหร่คะต้องซื้อขั้นต่ำ
ใช่ครับ ขั้นต่ำ 10,000 บาทครับ
อืม
อืม
ก็เชิญที่ธนาคาร TMB ทุกสาขาทั่วประเทศได้ครับ
ค่ะ
หรือว่าที่บลจ.ทหารไทยก็โทร1725ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณนะคะคุณไพศาลสวัสดีค่ะโอกาสหน้าคุยกันใหม่นะคะ
ได้ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะรองกรรมการผู้จัดการฝ่ายที่ปรึกษาการลงทุนจากบลจ.ทหารไทยค่ะคุณไพศาลพุทธดำรงชัยเวลาหมดแล้วคุณรัชพล
ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ดิฉันกลับมาคุณรัชพลติดธุระ
ผมอาจจะติดภารกิจเล็กน้อยนะฮะ
เดี๋ยวคุณรัชพลกลับมาวันพุธนะคะสวัสดีค่ะ
ปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover
สนับสนุนโดยกองทุน BC เนียการลงทุนเพื่อความต่อเนื่องของทุกความสุข กองทุนบัวหลวง 026746488 กด 8 ลงทุนในกองทุนรวมโทร 026575757 บลจ.กรุงศรีเรื่องเงินเรื่องง่ายบลจ.ทหารไทยคู่ชีวิตการลงทุนโทร 1725 วางแผนการเงินวางแผนชีวิตวางแผนอย่างมั่นใจกับนักวางแผนการเงิน CFP ธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชน 026267777 บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน The Circle of Happiness
บลจ.กรุงศรีได้รับรางวัลจาก Morning Star และ Money and Wealth ต่อเนื่องกัน 5 ปี สูงสุดเป็นอันดับหนึ่งรวม 9 รางวัล รางวัลจาก Morning Star
กองทุนตราสารหนี้ระยะกลางและยาวยอดเยี่ยมปี 57 ปี 56 และปี 52 กองทุนหุ้นขนาดใหญ่ยอดเยี่ยมปี 55 กองทุนหุ้นขนาดกลางและเล็กยอดเยี่ยมปี 55 และปี 53
รางวัลจาก Morning Star และ Money and Wealth
LTF ยอดเยี่ยมปี 55 และปี 53 RMF ประเภทตราสารแห่งทุนยอดเยี่ยมปี 53
ลงทุนอย่างมั่นใจเลือกบลจ.กรุงศรีโทร 026575757 หรือสาขาธนาคารกรุงศรีผลการดำเนินงานในอดีตของกองทุนรวมไม่ได้เป็นสิ่งยืนยันถึงผลการดำเนินงานในอนาคตรางวัลดังกล่าวไม่มีความเกี่ยวข้องกับการจัดอันดับของสมาคมจัดการลงทุนแต่อย่างใดการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลและคู่มือภาษีก่อนตัดสินใจลงทุน